แมงวันมันเจาะเหรอแม่
แมลงวันเยอะลูก
ทุกคนแป๊บนึงนะ ขอจัดระเบียบกล้องนิดนึง
อีกแล้วเมื่อกี้ก็ผิดพลาดเยอะ
<laughs> ไล่ผิดช่องวะ
เออ แล้วก็บอกคนไม่มีคนไม่มี
อะไรสักพักโดนบล็อกอีก
คุณทิติมาบอกว่าแวะไปสั่งในเพจแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณ
ขอบใจมากเลย
โอ้ยน่ารักมาก
ครับ
ลูก
เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน แม่มีลูกกี่คนค่ะ ลูกแท้ๆค่ะ
ลูกแท้ๆนะแม่พูดตรงๆเลย
อ่า
ว่ามีสองแล้วก็ลูกบุญธรรมอาร์ต
อ่า อ่า
ลูกติดมา
อ่า ติดใคร
เอามากูไม่บอก ลูกติดลูกเขาเป็นลูกติดแล้วก็รักอยู่
อ่า และไอ้พวกนี้อ่ะ
ไอ้พวกนี้ก็ลูกติด
ติดไหมอีกที
อ่า
ติดติดติดข้างๆไอ้ที่นึง
ผมเป็นลูกแม่แต่พ่อคนที่98นะ
อ่า
ไม่ต้องกลัวลูกพ่อเยอะ แม่มันช่าง
คุณแบรนแบงวอล์กนะครับผม FC ครับคุณยายเอ
เฮ้ย
อ่าขอบใจมากลูก
้ย
เฮ้ยเปิดมาปุ๊บมีคนคอมเมนต์มาเลยอ่ะแม่
เอานี้ออกหน่อยดิเวิร์กก้อนเนี่ย
คอมเมนต์ว่าอะไรอ่ะ
ไง
สวัสดีคุณแม่ลูกสองมาสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
คุณรัฐสอนบอกแม่น่ารักพี่เอ็มก็หล่อเอ
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัว
้ย ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
ฮะทำอะไรนะแม่
แล้วดันพวกนี้เข้ามาเรียงดีๆหน่อยไหม
ไม่ธรรมดา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี 95 คนดูใน YouTube
โอ้ยขอบใจมากเยอะมากเลยลูก
เยอะนะ
ใน YouTube ไปดูเทปที่พี่บอยมาสัมภาษณ์แม่กันหรือยังครับ
ไปดูเลยลูก
น้องออมสวัสดีครับ คุณบำเพ็ญพรสวัสดีครับ
ชีวิตจริงของแม่
คุณตุ๊กไปไหนคะแม่
อ๋อตุ๊กก็อยู่บ้านเขาลูก
คุณแม่
ทำไมคะ
เอากระดาษทิชชู่มาไหมคะ
แคชูมีลูกเนี่ย
เรียกอะไรนะ
แคชู
สะกดยังไง
ชอยแคทโดแคท
ชอ
ตอตูโตชู
รวมกันเป็น
ชอยเช็ดโดเช็ดเตาตูโตตูด
รวมกันเป็น
แคชูเช็ดตูด
<laughs>
มายาว
รอบนี้ยาว
มายาวเลยรอบเนี้ย
วันนี้แม่สวยน่ารักมากค่ะ
โอ้ยขอบใจมากเลยลูก
คุณพิชมนบอกสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะเพชรมน
คุณพิชยนันท์บอกว่าเอ็มพอเริ่มก็กินเลยนะ
มันกินมานานแล้วลูก
คุณผุษดีบอกว่าฟังไม่ชัดเมื่อกี้แม่มีลูกแท้ๆกี่คนคะ
ฟังไม่ชัดมีสองลูกติดหนึ่งแล้วนอกนี้ติดมามากกันนี่อีก
อ่า อ่า
อ่า
อ่า
ลูกติด
คุณจารุวรรณบอกมาระยองเมื่อไหร่คะแม่จะไปหา
หายพ่อลูก
พรุ่งนี้
อ่า ดูคลิปแม่แล้วคิดถึงแม่ตัวเองที่บ้านเลยคุณ
ระยองพรุ่งนี้
โอ้ยขอบใจมากแอน
แนน ครูแอนบอกว่าดูเช้านี้มีพลังงานต่อสู้เลยค่ะ
ชีวิตต้องสู้ลูกเราต้องทำมาหากินลูก
อ่า ใช่ นะแม่เนาะ
น้องออมบอกว่าดูเทปที่แม่ไปสัมภาษณ์รายการพี่บอยแล้วรอภาค2ค่ะ
ใช่ อ๋อขอบใจมากเลยลูก
คุณผัดไทยกุ้งสดบอกว่าสวัสดีค่ะแม่
ชีวิตแม่ สวัสดีลูกทุกคน
คุณแม่น่ารักติดตามมานานแล้วจ้า
ขอบใจมากเลยลูก
อ่า
ขอบใจแทนด้วยลูก
ขอบใจแทนใคร
แทนในอาร์ตด้วย
<laughs>
ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะ
ที่อื่นไหม
ฮะ
ครับ
ที่อื่นไหม
ได้มั้ง
ได้ นี่ตั้งเลย
อ่า
ตั้งเลย
ลูกแม่ชื่ออะไรบ้างคะ
ถามจริงๆแม่เนี่ยจะบอกหมดกับทุกคนนะลูก มันกลายเป็นลูกไปจนหมดแล้วเนี่ยมันจะไปไหนมาไหนโทรไอ้คนนั้นก็มาโทรไอ้นี่ก็มาแต่ลูกจริงๆอะมีผู้หญิงสองคน
ชื่อ
ชื่ออุกับก้อย
งงกว่าเดิมอีก
มันก็จะเดินงงไหมอุ้ยช่วยไม่ได้
ต้องนั่งตรงนี้FC จากนครนายกจ้า
โอ้อยู่นครนายกอะลูกขอบใจมากเลยจ้ะ
คุณน้องบอกว่าแล้วพ่อไปไหนคะแม่
พ่อนอน
คุณดำแดงบอกว่าสวัสดี
คุณอะไรนะ
<laughs> ดำแดง
คู่แข่งดำดงปะ
พูดไปนั่งข้างหลังแม่
ดำดง
คุณดำแดงบอกว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อจีนผู้ติดตามใหม่ค่ะเนื้อเรื่องง่ายหรือเรียกง่ายๆว่าดำแดงค่ะ
อ๋อก็ใกล้เคียงกับอีดำดงอะลูก
<laughs> คุณพิชมนบอกว่าแม่น่ารักจังลูกๆก็น่ารักรอภาค 2เหมือนกันจ้า
ขอบใจมากลูก
รอภาคสองเลยครับ
แม่จะบอกนะทั้งหมดเนี่ยนะถ้าเปรียบเสมือนนะลูกนะเขาเป็นลูกได้เลยเพราะว่าเราจะทำอะไรนะถ้าบอกเขาก็ไปไม่ว่าจะไปไหนไปงานอะไรเขาไปหมดอย่างไอ้เบสนี่เขาให้ไปงานตัวมันก็พาไปมันไปหมดอีตุ๊กนี่จะซื้อเครื่องสำอางซื้อเสื้อผ้าอย่างไอ้ฟุกนี่เขาจะส่งของกินไอเอ็มนี่เขาจะให้ข้าวสาร
ใช่
ไอ้อาร์ตเขาก็จะให้เป็นสตางค์ แต่ผัวกูเขาก็จะรอกิน
<laughs> นะฮะ FC จาก101ค่ะคุณปูเป้ คุณน้องบอกว่าสวัสดีค่ะแม่
ขอบใจมาก สวัสดีค่ะทุกคน
คุณปาริชาติบอกว่างงกว่าเดิม
ไม่ต้องงงลูกอันนี้
<laughs> ก็พี่อุ๊บกับไอ้ก้อยมันเขาไม่ออกกล้องเลยทุกคนก็งงอยู่แล้วล่ะ
ใช่เขาอายเขาขี้อายอย่างไอ้ตุ๊ก
เวลาใครถามว่าลูกแม่จริงๆคือใครเราก็ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะ
ใช่
เอาเป็นว่าพวกเราเนี่ยเอา
เขาทำงานลูก
พวกเรานี่แหละลูกแม่
ใช่อย่างอูเขาก็เป็นผู้ช่วยหมอ อย่างก้อยเขาเป็นผู้จัดการเนี่ย
นะฮะ คุณวรันทรบอกว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะแม่ FC จากโคราชจ้ะ
ขอบใจมากเลยลูกขอบใจจริงๆ
คุณแซมเอบอกว่าดูคลิปแม่ตลอดเลยแม่สวยอารมณ์ดี
ขอบใจมากลูก
วันนี้เรามาภูทับเบิกกันนะทุกคนวันนี้อยู่ภูทับเบิกคุณแม่ลูกสาวบอกแม่มาเที่ยวน้ำตกนครนายกบ้างจ้าที่เที่ยวที่นี่เยอะจ้ะ
ใช่ เดี๋ยวจะไปลูกแต่ชวนนัดแล้ว
ขอยืมแว่นหน่อยดิมันแสงไม่เข้ามา
ตัวไหน แม่โทรศัพท์
พ่อมึง
มืดกว่าเดิม มืดมากเลยเนี่ย
ไม่มีหมด
บิ๊กเปิดไว้ไหนยาย
หลานโทรมาถามว่า
ไปปลดอยู่ไหนหมด
หาไม่เจอ
ครัวเลยลูกครัว
คุณลูกกาบอกว่าแม่ขาด่าให้ฟังหน่อย
ใคร
ลูกกา
ลูกการให้แม่ด่าทำเหี้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีๆให้กูด่า
เหี้ยอะไร
ด่าเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็น
อยู่อยากโดนด่า
อยู่ดีๆก็จะมาให้ด่าและแม่ยิ่งด่าคนไม่เป็นอยู่
ด่าทำเหี้ยอะไร กูด่าไม่เป็นกูไม่เคยด่าแบบนี้
ตั้งแต่เกิดมา
เอาพ่อก็สอนมาให้ด่าเป็นชุด
อ๋อด่าเป็นคำไม่เป็น
คุณจารุวรรณบอกแม่ขา
ขา
มาเอาทุเรียนที่ระยองค่ะ
เฮ้ยแม่แม่
ขับรถเลย
กลับภูทับเบิกไม่อยู่แล้ว
ทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
แม่จะไปไหน
จะไปเอา เอาทุเรียนระยอง
แม่ชอบมากทุเรียนแม่ชอบมาก
ชีวิตแม่แม่พูดเรื่องจริงนะลูก
อ่า
ชีวิตแม่ไม่มีพ่อแม่
อ่ะแม่แม่เล่าเรื่องทุเรียนลอยไม้ฟังหน่อย
อ่า
เออแม่เกิดมาแม่ชีวิตสักป.3ป.4นะอยากกินทุเรียน
เปลือก อ่า
เขาให้จริงเปล่าวะโอ้ยเฮียกูก็มัวไปคุยทุเรียน
อร่อยอ่ะแม่
มึงไม่คุยอะไรของมั่งเลยเหรอ
หนูรุนทุเรียนแม่อยู่
โอ้โห
คุณมนตรีบอกมาอุดรแน่เด้อ
อุดร
คุณซาโดคุงบอกแม่ครับ ไปเล่นชิงร้อยชิงล้านไหมครับ
ไม่เล่นนะ
ทำไมอ่ะ
กูกลัวสู้เขาไม่ได้
อ่า
เออไอพวกตลกมันไม่ใช่ขี้
คุณคันนาบอกว่า
ทำไม
อาใช่ลูกแท้ๆของแม่ไหมคะ
เขาเป็นลูกติดลูก
อ่า
ลูกติดมา
ใช่แหละแม่บอกไปเลยตอนนี้ก็ใช่เลย
แต่ตอนแม่พูดจริงๆนะเขาถึงจะติดมาเขาก็อยู่มาตั้ง20กว่า
อยู่กันมา
อ่
ปี
30 ปีแล้วแม่
า
แล้วก็อยู่กับแม่นะไม่ได้อยู่ที่อื่นนะก็อยู่กันมาเขาก็ดูแลทุกอย่าง
อืม
คือก็รักหมดอะ
คุณสุรชัยบอกว่าสวัสดีครับ
เขาเป็นคนดูแล แต่พี่น้องสามคนนี่เขารักกันอยู่นะ
อืม
เกลียดเกลียดเกลียดแต่กับแม่คนเดียว
เขารักกัน เขารักกันสามคนแต่เขาเกลียดกูคนเดียว
ในบ้านน่ะ ลูกๆรักกันไหม
รักกันดีมาก
รักกับพ่อรักกันไหม
อ่ะดีมาก
นี่เกลียดใคร
เกลียดกู เดี๋ยวกูจะไปใกล้เอ็ม
อ่า
คุณจากก๊อตครับ
นะ
พิมพ์เข้ามาบอกแม่ครับ
ทำไมครับ
เลิกคิดเลขหรือยังครับ
กังวลแต่กังวลซึมอีกแล้ว
จากก๊อตจากก๊อต
เนี่ยถามซึมแล้วจากก็
อย่ามีพิรุษเรา
อย่า
จาก
ต้องแค่เราต้องนิ่ง
ก็พูดกันเต็มปากเลยคืนนี้เอาใหม่
อยู่ปลาย
<laughs> แม่จะมีพิรุษอย่าอึกอัก
คืนนี้อยู่ปลาย
มั่นใจพูดไปเลยมั่นใจว่าเราไม่ได้เล่นนะ
มึงไปบอกเขาทำไมเล่าคืนนี้กูเล่นเดี๋ยวกูเสียอีก
อ่ะ <laughs>
คืนนี้อยู่ปลายบอกเขาคืนนี้อยู่ปลาย
ฮะ เอออยู่ห้องแม่ห้องจอยมึงบอกกูไง
เอ้าแม่สอนก็อยู่ปลายไง
เอาไป
คุณการบอกนี่แม่ส่งเองไม่ใช่ตุกกี้
อ่ะ
คุณจารุวรรณบอกทุเรียนหมอนทองหนึ่งลูกแลกกับหมูทอดข้าวเปล่าหนึ่งจานค่ะแม่
อุ้ยแม่
มาเลยลูก
หมอนทอง
อ่า
แม่ให้ 2-3 ถุง
อ่า
แม่ชอบมากนะหมอนทองอ่ะ
ใช่
คุณซาโดคุงบอกเป็นลูกแม่ไม่อ้วนตายเหรอครับ
เนี่ยดูมันอ้วนกันไหมนะลูกเนี่ย
อ้วนไม่อ้วน
ไม่อ้วนพี่โบ๊ทตัวนิดเดียว
เออ
คุณ SS บอกว่าสวัสดีครับแม่ชุดสวยมากยืนให้ดูหน่อย
เอาได้ที่ลูก
ยืนบนเก้าอี้นะ
เดี๋ยวถามก่อนสั่งหมูสักถุงไหม
<laughs> สั่งสักถุงไหม
สั่งหมูสักถุงไหมลูกเอายืน
อ่า อ่านี่อ่ะเดี๋ยวเต้นให้ดูเลยด้วยนะไม่ยืนอย่างเดียวอ่ะเพลงมาหน่อยดิ
ไอ้นี่ก็จะจิ้มจะจิ้ม
<laughs> เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน
คุณแซมเอบอกคนหัวเราะนี่ต้องเป็นลูกแม่แน่เลย ฟังเสียงหัวเราะใช่เลยนะครับผม
ใช่ เล
คุณทวนบอกว่าสบายดี
ย
FC จากสปปลาวนะคะแม่
โอ้ย
สปป.ลาวแม่ก็อยากไปประเทศลาวอยู่ลูก
อยู่ไกล
สบายดีไหมแม่
สบายดีนะ
ทุเรียนปลาจีนอร่อยมากค่ะแม่คุณสุรานนท์
เ
ต้องไป
คุณ
ดี๋ยวแม่ขายของก็ลูกขายของก็ได้ตะตังกินนะ
ลองนะแม่
อ่า
แม่จะไปซื้อทุเรียน
อ่าฮะ
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
หมดรอบหมดรอบหมดรอบขอขายของหน่อย
หมดรอบแม่นั่ง
ซื้อยังลูก
ขอขายของหน่อย เราขายอะไรบ้างแม่
ขายเนื้อ ขายหมู
กล้วยกล้วย
อันนี้หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะทุกคน แล้วก็สันคอทอดน้ำปลานะ กินได้เลยนะนี่อุ่นแล้วอุ่นแล้ว แกะกินได้เลยครับอันนี้
ทอดโชว์ไปเอ้ยทอดโชว์ไปนี่
แน่ที่ทอดแล้วลูกเนี่ย
นี่ทอดไปเป็นเนื้อ
อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวนะครับผม
เนื้อเดียวแบบมีพรีเมียมกับติดมัน
แล้วเพิ่งไปทอดเดี๋ยวเรารอกินข้าวกันสั่งส้มตำอยู่นะ
ใช่
แล้วก็ทอด
ทำนะ
เอาอะไรมาเล่นนะแม่
แล้วก็มีของเยอะมากนะของแม่เนี่ย ทัก
มีหมู
ทักไปหาแอดมินกันได้นะ มีหมูแดดเดียว
มีปลาทอด
มีน้ำพริก
มีน้ำพริก
มีผลไม้แช่อิ่มน้ำผึ้งนะฮะ
ปลาทอด
ใช่
ปลาทอดนะครับ กล่องนี่
นี่ทอดแล้วลูกเนี่ย
นี่ทอดแล้วนี่ นี่รอส้มตำอยู่
กินได้ทั้งตัวนะ
ใช่
โอ้หัวใจด้วยป่ะ
หัวใจข้างนี้
อืม
มีอะไรอีก
แล้วก็มีนี่บอกยัง
ยัง
มีน้ำพริก
กากหมูย่างน้ำพริก
สามอย่างลูกสามรส
มีพริกมะขามพริกเผาแล้วก็พริกผัด
ใช่ มันแยกกากให้เรียบร้อยลูก
แยกกากไปให้นะครับ
แยกกากเหรอแม่
แยกกากไม่ได้ขี้
แยกกากแล้วก็ตัวขายดีที่สุดนะครับ ตัวนี้
มีกากหมูแห้ง
ตัวนี้น้ำพริกกากหมูแห้ง
ใช่
เน้นๆกากหมู
เน้นเน้นในนี่เลย เน้นกากหมู
แล้วก็ชูรส
ใช่
มาแล้วมั้งแม่
เฮ้ยส้มตำมาแล้ว นะฮะ ในสีฟ้านะฮะ เรากำลังจะลงไลฟ์แล้วนะครับ แม่ไลฟ์ขายแบบพิมรี่พายเหรอ
ฮะ
โอ้ยเราไม่ขายเก่งเท่าพิมรี่พายหรอก
ถ้าเกิดแม่ลงไลฟ์ตอนนี้นะ ตอนเย็นๆเจอกันอีก
เอ้ย
เออ ตอนเย็นเจอกันอีก
คุณชูบอกว่าอยากโคลนนิ่งแม่สักคนส่งมาที่มาเลด้วยค่ะ
อืม
อะไร
อย่าเอาไปเลยครับ
มาเลเซีย
ไปมาเลเซีย
แม่ไปมาเลเซียแล้ว
อุ้ยแม่ไม่ไปแล้วแม่กลัว
น่ากลัวอะไร
กลัวมิจฉาชีพ
คุณจีหอย100%บอกสวัสดีค่ะแม่
คุณจีหอย
ขอยืมแม่มาเล่นกับหนูสักวันได้ป่ะจ้า
ไม่ได้บอจ้า
นี่จีหอย100%
จีหอย
คุณเปิ้ลบอกว่าสั่งยังไงคะแม่นี่ add ไลน์ add ไลน์บนหน้าจอได้เลยฮะ
นี่นะครับ
Add ไลน์ตรงนี้ได้เลย
ได้เลยลูก
ครัวบ้านแม่
ได้ลูก
นะฮะ
add เข้าไปนะเดี๋ยวจะมีแอดมิน
คุณมณีรัตน์บอกทักแชทได้เลยนะฮะถ้าใน Facebook ทักแชทได้เลยครับ มีน้องแม็กคอยตอบอยู่
แม่ตอบอยู่ตอนนี้ได้
ถ้าใน
ได้ลูก
ถ้าใน YouTube add ไลน์ที่บนหน้าจอได้เลยนะครับผม
บอกมาจากไลน์นะครับ
คุณป้านีบอกว่า bye bye ค่ะแม่
bye bye ลูก
นะฮะ ถ้าส้มตำยังไม่มาบนโต๊ะหมดก่อนแน่เลยแม่
มาแล้วลูก มันกินเล็มๆไว้
<laughs> กินประคองไว้
มันกินประคองไว้
หน้าจอปิด มันพักหน้าจอด้วยเหรอ
ดูสิ แอดไลน์ครัวบ้านแม่เลยนะครับ
น้ำผัดกะเพรามีหรือยังคะ
มีแล้ว รอก่อน รอก่อน
ประมาณของมาประมาณวันที่ 8
ใช่
เดือนหน้า
ของมาประมาณวันที่ 8
ใช่ลูก
คุณแจนบอกว่าสั่งแล้วจ้า
เย้
คุณจงใจบอกว่าชอบเสียงหัวเราะคุณอาร์ตมากค่ะแน่
น่ารักจุงเบย
ส้มตำสีน่ากินอ่ะ
เผ็ดสะท้าน
คุณอนุรักษ์บอกว่าผมหิวข้าวจังมีอะไรขายบ้างฮะ แล้วติดต่อช่องทางไหนครับ นี่นะ
ยูทูบ add ไลน์เลยครับ
แอดไลน์เลยครับผม
มองเห็นไหมฮะ
เห็นครับ
นี่
แม่กระโดดระเบียงโชว์หน่อยครับคุณป๊อป
โอ้ยกูไม่กระโดดแล้วกูก็ตายสิ
ไอหาแต่ดีๆให้ทำไหม
เออไอ้ที่ดีๆไม่ทำ
ใครพิมพ์มาใครพิมพ์มา
คุณป๊อปแม่
นะด่าดิแม่
มึงจะให้กูกระโดดกูตายทำไงล่ะปั๊บ
ถ้าตายแม่จะทำไง
อ้าวฮะ
ถ้าตายแม่จะไปไหน
กูว่าไปนรกกับมึงอะไรปั๊บรอกูด้วยกูจะรอมึง
คุณซาโดคุงบอกผัดมาม่าก็อร่อยแล้วแม่
ใช่
คุณอังคณาบอกโอนตังแล้วนะคะ
เย้
ขอบใจมากเลย
คุณนิตาพรบอกครอบครัวน่ารักมากค่ะ
ขอบใจมากลูก
นะฮะไปเที่ยวไหนกันคุณสุราพร
แม่มาภูทับเบิกอาร์ตก็มาโรงงาน
ออฟฟิศออฟฟิศ
มาออฟฟิศ
นะฮะโอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันแล้ว
ใช่เดี๋ยวเย็นคืนนี้เจอกัน
คืนนี้เจอกัน
เจอกันที่ไหน
เจอกันที่วง
วงหมอลำ
หมอล
คุณซาโดคุงบอกทำไมแม่ไม่อ่านคอมเมนต์เอง
ำอ้าวก็ผ่านตายหาสิลูก
ก็จะอ่านได้นะแม่
เอ อ
นะฮะคุณสมรบอก FC จากเชียงใหม่ค่ะ แม่สวยมากๆ
อยากจะไปเหมือนกัน
คุณสุดใจบอกว่าชอบพี่เอ็มค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณอรพันธ์บอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคน
คุณนกบอกแม่น่ารัก
ขอบใจมากเลยลูก
คุณปานีบอกดูจากโคราชจ้ะ
อยู่โคราชอยู่ไม่ไกลกันแล้วลูก
เราอยู่ไหน
อยู่ภูทับเบิก
เออ <laughs> โอเค ทุกคนไปแล้วนะ ขออนุญาตลงไลฟ์ไปทานข้าวกันก่อนนะ
ใช่
แล้วอากาศกำลังดีไปนั่งกินข้าวก่อน
อากาศกำลังจะหนาว
เนาะโอเค เดี๋ยวให้แม่ลงไลฟ์ตามสไตล์ช่องเรานะครับผม
แม่จะอวยพรสามเที่ยว แม่ก็ขอให้ FC ของแม่ทุกคนนะลูกนะ ขอให้คุณพระศรีพระรัตนตรัยนะดลบันดาลให้ลูกทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนให้มั่งมีสีสุขให้ร่ำรวยเฮงๆเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยลูก จะซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไรลูก แม่ไม่ว่า แม่ขอบใจจริงๆนะลูกนะที่มาคุยมาทักมาทายกัน ขอบใจที่ติดตามช่องลูกชายแม่นะลูกนะแม่ขอบใจจริงๆแม่ไม่มีอะไรให้ มีแต่ใจลูก ก็มีอยู่แค่นี้ลูก
โอเค ครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนสินค้าในครัวบ้านแม่นะ
ใช่เดี๋ยวเย็นเจอกันใหม่ลูก
ไปแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย